สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Magic Marble Tarot by อาจารย์แพทนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงกันอีกแล้วค่ะนะคะ วันนี้ถึงคิวของความรักชาวธาตุดินนะคะ ธาตุดินก็จะได้แก่ราศีพฤษภ กันย์และก็มังกรนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้ชาวธาตุดินจะมีพลังงานของความรักเป็นเช่นไรนะคะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์แพทจะมาดูดวงให้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel ของอาจารย์แพทด้วยสำหรับใครที่เพิ่งมาเจอเจอกันนะคะ ก็สามารถติดตามกันได้นอกเหนือจากใน Channel ทาง YouTube แล้วอาจารย์แพทก็ยังมีเพจใน Facebook ด้วยนะคะ ใช้ชื่อว่าอาจารย์แพทลูกแก้วเทพเจ้าอัยคุปนะคะ สะกดด้วยสระแอพอพานแล้วก็ทอทงนะคะ เอาละค่ะ <coughs> การดูดวงนี้ก็เป็นลักษณะการดูแบบ general reading นะคะ ก็คือไม่อินมากจนเกินไปอย่างที่เรารู้ๆกันนะคะ แต่เป็นการดูโดยภาพรวม เราจะมาดูพลังงานความรักของคุณคุณชาวธาตุดินกันว่าภายในเดือนอมีนาคมนี้นะคะ คุณจะเจอกับเรื่องอะไร พลังงานความรักของคุณเป็นเช่นไรนะคะ โอเค ตั้งจิตให้เป็นสมาธินะคะ คุณคุณชาวธาตุดินใครที่ลัคนาราศีอยู่พฤษภกันย์มังกรนะคะ ก็สามารถดูช anel นี้ได้นะคะ ดูช่องนี้ดูคลิปนี้ได้ ส่วนใครที่ไม่ทราบลัคนาก็สามารถที่จะดูจาก วันที่นะคะ ที่อาจารย์แพทแบ่งให้ใน description นะคะ เดี๋ยวก็เลื่อนลงไปดูกันนะคะ ไพ่ของชาวราศีกันพฤษภกันย์มังกรคือธาตุดินนะคะ ออกมาแล้วห้าใบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของ อีกฝั่งหนึ่งก่อนนะคะ อีกฝั่งหนึ่งออกมาแล้วค่ะนะคะ ห้าใบอีกเช่นกัน โอเค ครบแล้วนะคะอ่ะเรามาดูกันค่ะ เพื่อนๆชาวธาตุดินเป็นอย่างไรบ้างสภาวะตอนนี้ Hierophant ออกมาเป็นใบแรกเลยของคุณนะคะ เป็นสภาวะแห่งความนิ่งเฉยและนิ่งเงียบนะคะ โฟกัสอยู่กับตนเอง โฟกัสอยู่กับเรื่องราวที่เขาเรียกว่าอยู่ใกล้ตัวนะคะ อาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับคนในครอบครัวนะคะ หรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านก็ได้นะคะ จิตใจคุณจะค่อนข้างนิ่ง อืม ไม่วุ่นวน ไม่ร้อนรน มากเหมือนแต่ก่อนนะคะ ไพ่ The Star ยังมาบอกอีกว่า ในความนิ่งเงียบนั้นคุณก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการเฝ้ารอคอย เฝ้าอธิษฐานนะคะ เฝ้าวิงวอนนะคะ หรือเฝ้าสวดมนต์ วิงวอนขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือวิงวอนขอในเรื่องของความฝันหรือสิ่งที่อยู่ในใจคุณ ความหวังต่างๆที่อยากจะรอให้มันเป็นจริงขึ้นมานะคะ ไพ่หนึ่งไม้เท้าก็ยังมาบ่งบอกอีกว่าตัวคุณนะตอนนี้คุณก็ไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานนะคะไปในเรื่องของการเริ่มต้นริเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ ซึ่งมันก็ มีอะไรที่ทำค่อนข้างเยอะแยะไปหมดในช่วงนี้ชีวิตของชาวธาตุดินนะคะ แล้ว แต่ก็มีพลังงานในเรื่องของ ความมั่นคงพลังงานในเรื่องของความรักนะคะหรือใครบางคนก็มีความสุขอยู่กับครอบครัวนะคะอยู่กับลูกๆหรืออยู่กับคนรักอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะใน ในพลังงานตรงนี้มันยังบ่งบอกถึงในเรื่องของ ความรักที่รอคอย มีความรักบางอย่างที่รอคอยหรือมีสิ่งบางอย่างที่อยู่ในใจเขานะคะเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่ สิ่งนั้นจะมีหนทางที่จะเป็นจริงได้หรือจะเกิดขึ้นได้นะคะ อันนี้เป็นพลังงานของคุณคุณชาวธาตุดินทีนี้มาดูพลังงานของคนที่อยู่ในใจคุณพลังงานของความรักที่อยู่ในใจคุณนะคะใครคนนั้นเป็นเช่นไรนะคะราชินีถือไม้เท้าค่ะนะคะ ราชินีถือไม้เท้าก็ เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความ เอาจริงเอาจังนะคะมีความมุ่งมั่นในแง่ของการทำงานเพราะฉะนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณคุณชาวธาตุดินณตอนนี้เนี่ยเหมือนกับจิตใจเขาเริ่มที่จะไป ไม่ได้ยึดติดกับเรื่องของความรักสักเท่าไหร่แต่ก็ไปโฟกัสกับเรื่องของหน้าที่การงานนะคะมีงานหลากหลายเลยทีเดียวเข้ามาหาเขาแล้วเขาก็จะจำเป็นที่จะต้องเหมือนกับว่าสะสางงานแต่ละงานเนี่ยให้สำเร็จเสร็จสิ้น มันรวมทั้งงานเก่ารวมทั้งงานใหม่ที่กำลังจะมีเข้ามาเห็นไหมคะคุณทั้งสองคนนี้พอเวลาแบบโฟกัสเรื่องงานก็เรื่องงานกันทั้งคู่เลยนะ จะไม่ใส่ใจอะไรเลยนะคะก็คือแบบ บุ่งไปในเรื่องเดียวแต่เชื่อไหมว่าในตำแหน่งเดียวกันเนี่ย มันเรื่องน่าแปลกชาวธาตุดินมีไพ่สิบถ้วย ส่วนคนที่คุณคิดถึงมีไพ่สิบเหรียญเพราะนั้นอาจารย์แพทย์มองว่านะคะ มันมีเส้นสายใยบางๆที่มันสื่อสัมพันธ์ถึงกัน อืมสื่อสัมพันธ์ถึงกันสิบถ้วยและสิบเหรียญ นะคะแล้วก็อยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะ บทสรุปแล้วเป็นอย่างไรของคุณเป็น Hermit ค่ะก็คือความเหงาและการเฝ้ารอ เฝ้ารอใครสักคนหนึ่งที่จะมาเติมเต็มเหมือนต่างคนต่างรอไม่รู้ว่ารออะไรนะคะต่างคนต่างรอ อาจจะเป็นลักษณะของความรักที่เป็นรักทางไกลก็ได้นะคะยังไม่สามารถที่จะมาประสบพบเจอกันหรือยังไม่สามารถที่จะมาเจอเจอกันแบบ ตัวจริงๆได้นะคะก็เลยได้แต่เฝ้ารอรอให้สถานการณ์ต่างๆมันคลี่คลายรอให้สถานการณ์ต่างๆมันดีขึ้นนะคะถึงจะมีโอกาสที่ทำให้สิ่งที่คุณหวังและสิ่งที่คุณปรารถนาทั้งคู่เนี่ยเกิดเป็นความจริงขึ้นมา นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูสิว่า เมื่อต่างคนต่างรอนะคะ ความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างรอเนี่ย มันเกิดขึ้นแล้วในอนาคต ในเดือนนี้ในอนาคตของเดือนนี้นะคะ ความสัมพันธ์เนี้ย มันจะเป็นเช่นไร มันจะมีความก้าวหน้าอะไรเกิดขึ้นไหม หรือมันยังคงต้องรอคอยกันต่อไปแบบนี้นะคะ ไพ่หกเหรียญออกมาเป็นไพ่ใบแรก ห้าไม้เท้าค่ะ สามไม้เท้า อัศวินถือไม้เท้า และ ราชาถ้วย มองว่านะคะ ในเดือนนี้อ่ะมันมีเกณฑ์ในเรื่องของการสื่อสาร มันมีเกณฑ์ในเรื่องของการติดต่อ แต่ในเรื่องของการสื่อสารเนี่ยมันยังเป็นการสื่อสารที่เขาเรียกว่า มันมีปัญหาอยู่ มันมีความขัดแย้งกัน มันมีความรู้สึกที่ยังไม่ smooth สักเท่าไหร่นะคะ ยังมีความรู้สึกที่ไม่ smooth สักเท่าไหร่ แต่มีโอกาสที่เราจะได้ติดต่อสื่อสาร น่าจะเป็นลักษณะเหมือนจากเป็นเหตุจากเรื่องงานหรือเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ มีปัญหาบางอย่างที่อาจจะต้องแบบว่าขอความคิดเห็นหรือขอคำแนะนำนะคะ เลยมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้รับข่าวสารหรือได้รับการติดต่อ อัศวินถือไม้เท้าเกิดขึ้นในตำแหน่งภายในใจเขา ในใจเขารู้สึกยังไง อยากคุย อยากคุย อยากติดต่อทั้งคุณและก็ทั้งเขานะคะ อยากคุยอยากติดต่อกัน สามไม้เท้านะคะ มันหมายถึงในเรื่องของการร่วมมือกัน แต่สภาวะ สิ่งหนึ่งที่บอกไว้ก็คือความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้น บทสรุปแล้วลงท้ายมาเป็นราชาถือถ้วยนะคะ ก็ความรักมีเกณฑ์ที่จะ พัฒนาไปในขั้นที่เรียกว่าปรับความเข้าใจกัน อะไรที่ คุยกันไม่เคยลงตัวนะคะ ท้ายที่สุดจะมีการปรับความเข้าใจกันนะคะ มีการ take action หรือมีการที่จะ แสดงออก ถึงอะไรบางอย่างนะคะ ให้ ให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รับรู้นะคะ ให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รับรู้ อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการ พูดคุยกันหรือปรับความเข้าใจกันอะไรประมาณนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะ ก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนิดนึง ห้าไม้เท้าคือการตั้งรับตั้งคือตั้งแง่กันนะคะ ทั้งสองฝ่ายก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการตั้งแง่กัน หรือมีคำถามมากมายที่อยากจะสอบถาม อยากจะ อยากจะ ขุดคุยหาความเป็นจริงนะคะ ซึ่งณตอนนั้นเนี่ย ไพ่บอกว่าหกเหรียญเนี่ยก็คือ ควรจะ ปล่อยๆค่ะ อย่าเพิ่งไปจู่โจม หรืออย่าเพิ่งไป ซักถามอะไรเยอะแยะค่ะค่อยเป็นค่อยไปแล้วจะค่อยๆได้คำตอบทีละนิดนึงจากความสัมพันธ์ว่าเอ๊ะทำไมเอ่อทำไมถึงไม่ต่างคนถึงต่างต้องเงียบหายทำไมต่างคนต่างก็อยู่ในสภาวะแห่งการรอคอยทั้งๆที่ในความรู้สึกแล้วเนี่ยก็ยังมีกันและกันอยู่ค่อนข้างมากนะคะนะคะเพราะฉะนั้นแล้วมองแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการติดต่อหรือมีเกณฑ์ที่จะได้สื่อสารกันเพราะว่าเขาคนนั้นของคุณก็ยังคงรอคอยที่จะให้คุณเนี่ยกลับมาพูดจารอคอยที่จะปรับความเข้าใจกันอยู่นะคะเอาละค่ะเรามาดูไพ่ Romance Angel ดูสิว่าไพ่ Romance Angel จะบอกอะไรกับคุณคุณชาวธาตุดินนะคะในเรื่องราวของความรักกับคนคนนั้นที่คุณคิดถึงหรือคุณถามถึงอยู่ Make the effort นะคะเขาบอกว่าให้พยายามหน่อยอืม Guess love is worth taking two step your guide to take นะคะความรักดีๆนะคะมันและมีค่าเนี่ยมันก็ต้องไปช้าๆทีละสเต็ปนะคะคุณก็ต้อง take action แล้วค่อยๆเป็นค่อยไปนะคะกับความสัมพันธ์นี้ getting to know each other อาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าด้วยความที่เหมือนเว้นช่องว่างหรือห่างหายกันไปสักพักหนึ่งเนิ่นนานแล้วอ่ะคุณต้องกลับมาเป็นลักษณะของการเริ่มต้นกันใหม่อ่ะเหมือน return กันใหม่อ่ะ separation เห็นไหมไพ่มาบอกมันเป็นลักษณะเหมือนเวลาที่มันห่างหายกันไปอ่ะมันมันก็นานพอดูอ่ะที่ทำให้คุณก็ดูเหมือนความรู้สึกมันเริ่มที่จะนิ่งลงจางลงการกลับมาครั้งนี้ก็คือต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งเท่ากับว่าคุณต้องมาทำความรู้จักกันใหม่ให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นแต่ขอให้มันเป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปและพยายามอย่างช้าๆนะคะเพราะไม่งั้นถ้าเร็วเกินไปเดี๋ยวเกิดอารมณ์ตกใจ separation กันอีกนะคะถึงเวลาที่จะต้องแยกกันอีกเนี่ยคุณก็จะมานั่งเสียอกเสียใจกันอีกเพราะฉะนั้นชาวธาตุดินนะในช่วงเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะติดต่อสื่อสารหรือการพูดคุยกันให้ระวังปัญหาและความขัดแย้งกันกับคนรักนะคะระวังจะเกิดการบาดหมางกันได้จากอารมณ์จากความรู้สึกหรือจากคำพูดอะไรที่มันทิ่มแทงหัวใจซึ่งกันและกันนะคะเพราะดูแล้วสายสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ยก็ยังแน่นแฟ้นสิบถ้วยแล้วก็สิบเหรียญขึ้นมาบอกอาจารย์แพทย์อย่างนี้นะคะก็ยังแน่นแฟ้นอยู่เพียงแต่เหมือนกับสงวนทีท่าของแต่ละคนจบจบท้ายด้วยการรอคอยซึ่งการรอคอยนี้มันจะสิ้นสุดลงได้ถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ แสดงออกถึงการติดต่อหรือการ ส่งข้อความหรือส่งข่าวสารหรือการพูดคุยกัน take action กันเพื่อให้มันเกิดความ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความเดินหน้าของความสัมพันธ์นั่นเองนะคะโอเคเรามาดูไพ่ Wording Mind กันนะคะ Wording Mind จะบอกอะไรกับคุณคุณ ชาว ธาตุดินนะคะถ้าเกิดว่า ใครคนนั้นเขาอยากจะบอกคุณคุณชาวธาตุดินเนี่ยเขาอยากจะพูดอะไรนะคะ ให้ถ้อยคำในใจนะคะเป็นตัว บอก คุณ อ่ะเรามาดูกันนะคะ ถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกคุณคุณชาวธาตุดินได้เขาอยากจะบอกอะไรคุณคะ คิดถึงนะ จริงๆก็ยุ่งนิดหน่อยแต่ก็คิดถึงอยู่ดีก็คุณก็อยู่ในหัวใจของเขา I miss you thoughts I'm busy but I still miss you เขายังคงคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะทำอะไรอ่ะก็มีคุณอยู่ในใจอยู่เรื่อยๆเห็นไหม I'm lucky to have you in my life ฉันโชคดีที่มีเธออยู่ในชีวิต แล้วจะหายออกไปจากชีวิตกันและกันทำไม ใช่ไหมคะจะหายออกไปจากชีวิตกัน ทำไม คุณเป็นคนที่ทำให้ฉันยิ้มได้และก็เสียใจได้พร้อมๆกัน You're the only one who can make me smile and let me down อืม เขาอยากจะบอกคุณชาวธาตุดินนะคะคุณไปทำให้เขารู้สึก ทั้งดีใจและก็ทั้งเสียใจได้อยู่เรื่อยๆอะไรที่เขามีความรู้สึกว่าทำให้คุณโกรธหรือทำให้คุณต้องห่างหายไป เขาก็อยากบอกว่าฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายคุณ I didn't mean to hurt you นะคะ เขาค่อนข้างที่อยากจะมาขอโอกาสกับคุณนะคะ คุณเองอาจจะเป็นคนที่เพิกเฉยหรือเป็นคนที่ ignore ต่อความรู้สึก ของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ซึ่งคำพูดของเขาทุกคำก็อยู่ในแนวทางที่อยากจะง้องอนอยากจะได้ความสัมพันธ์นี้กลับคืนนะคะถ้าคุณคุณชาวธาตุดินนะคะ คลายความยึดมั่นถือมั่นแล้วคลายความรู้สึกที่มัน ที่มันก่อตัวอย่างหนักแน่นในใจคุณลงได้บ้าง แล้วหันไปมองดูความรักดีๆหรือมีคนที่จะนำความรักดีๆมามอบให้คุณ คุณก็จะได้พบกับความสุขไม่ต้องจมปลักอยู่กับความทุกข์ที่ตัวเองกอดและถือเอาไว้ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณคุณชาวธาตุดินทุกๆคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้และชาวส่องด้วยนะคะทุกๆท่านเลยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้อาจารย์แพทต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย